ได้ 25.03 นะครับ นำมาเป็นที่1ตอนนี้นะฮะ อย่างไม่เป็นทางการนะครับ เหลือสโมสรอีก2ทีมครับ2สโมสรนะครับ จากเชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีชอช้างจะชนกันเองครับเชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีนะครับ เรามาดูกันนะครับ เด็กดอยกับเด็กน้ำทะเลก็จะเป็นอย่างไรนะฮะ2ทีมนี้นะครับ ในช่วงบ่ายนะครับเราจะมีการแข่งขันยิมนาสติกลีลารุ่นเยาวชนนะครับ ต่อจากนั้นเป็นยิมนาสติกแอโรบิกนะครับในประเภทบุคคลชายหญิงนะฮะ แล้วก็มีการแข่งขันประเภท group exercise ด้วยนะครับ รุ่นเยาวชนแล้วก็ยุวชนนะครับ หลังจากนั้นจะมีพิธีมอบเหรียญรางวัลนะครับ แล้วก็ มีงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาด้วยนะครับ มีงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬานะครับโดยเวลาโดยประมาณครับ 19.30 น.นะครับมีงานเลี้ยงนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ นักกีฬาเจ้าหน้าที่กรรมการผู้ตัดสินอะไรต่างๆนะฮะ อยู่ผู้สื่อข่าวด้วยนะครับอยู่ร่วม งานเลี้ยงด้วยนะครับ อาจารย์วัฒนีหิวข้าวแล้วเหรอครับ เอาเลยนักกีฬาอีก2ทีมนั้นนะครับ ครับนักกีฬาทีมต่อไป ได้แก่สโมสรยิมนาสติกโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ครับ เชียงใหม่ก็ได้แสดงจบไปแล้วนะครับ กองเชียร์เสียงดังมากครับ คะแนนของดาวรุ่งจุลเม่ครับทำคะแนนได้ 22.48 ครับ เราเหลือนักกีฬาอีกหนึ่งทีมครับเป็นทีมสุดท้ายครับจากเจ้าภาพ เมืองชล ขอเสียงชลบุรีหน่อยครับ หน้าม้าทางนั้น
มาเยอะเลยนะครับวันนี้ เสียงจากเจ้าภาพนะครับ ครับเมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้วสำหรับความน่ารักของสโมสรยิมนาสติกโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ครับรู้สึกจะเป็นทีมแรกนะครับที่มี ผสมระหว่างชายหญิงนะครับ ก็น่ารักทั้งคู่เลยนะครับ
เราไม่ได้จำกัดเพศนะครับในยิมเด็กเล็กนะครับเล่นได้ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะ รบกวนน้องนักศึกษาครับปิดประตูให้ด้วยนะครับ รบกวนสำหรับผู้ที่เดินเข้าออกประตูนะฮะเมื่อท่านออกหรือเข้าแล้วกรุณาปิดประตูด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ช่วงบ่ายนะครับมียิมลีลารุ่นเยาวชนนะครับยิมนาติกแอโรบิกนะฮะแล้วก็ group exercise ครับ เตรียมตัวให้พร้อมในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็มีพิธีมอบเหรียญรางวัลด้วยนะฮะต่อจากนั้นช่วงเย็นนะประมาณทุ่มครึ่งนะครับ มีงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬานะครับผู้สอนเจ้าหน้าที่กรรมการ ทุกท่านนะครับผู้ส่งผู้สื่อข่าวนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ร่วมงานเลี้ยงด้วยนะครับ เราจัดโต๊ะไว้เยอะครับกลัวไม่พอนะฮะขอเรียนเชิญท่านไป ร่วมรับประทานอาหารนะครับ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ นักกีฬาทีมสุดท้ายได้แก่สโมสรนาฏศิลป์จังหวัดชลบุรี
ม้าตัวเล็กมากเลยอ่ะ